สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็จะมีเมนูง่ายๆมะเขือยาวชุบไข่ทอดมาฝากค่ะ ไม่อมน้ำมันถึงอมก็อมน้อยแล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีมะเขือยาวล้างให้สะอาด แล้วก็มีไข่ค่ะไข่ไก่ แล้วก็แป้งชุบทอดหรือว่าแป้งกรอบนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาหั่นมะเขือสไลด์เฉียงแบบนี้ค่ะชิ้นกำลังดีนะคะไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไปค่ะ ถ้าบางเกินไปเขาก็จะเหี่ยวนะคะทอดออกมาไม่สวยถ้าหนาเกินไป ไข่ก็จะไหม้ก่อนที่มะเขือจะสุกนะคะ แล้วก็จะมาเตรียมไข่ค่ะใส่น้ำปลาก็ประมาณสักครึ่งช้อนชาเพื่อความกลมกล่อมนะคะ เวลาเราเคี้ยวโดนไข่ที่มีความเค็มนิดนึงก็จะดึงความหวานจากมะเขือยาวออกมาค่ะ แล้วก็เตรียมกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็มาเตรียมมะเขือชุบลงที่แป้งเคาะออกเพื่อว่าเขาจะได้ไม่หนาเกินไป ชุบแป้งให้หมดเลยนะคะเพื่อว่าป้องกันไม่ให้เขาดำด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็มาเทสน้ำมันถ้ามีฟองอากาศขึ้นที่ไม้ก็แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่เราก็นำมะเขือลงไปทอดได้เลยค่ะ ใช้เวลาทอดก็ประมาณสัก3 นาทีค่ะหรือว่าดูด้วยตาว่าไข่เรามีความเกรียมเหลืองสวยหรือยังก็ได้นะคะ เพราะมะเขือเขาก็สุกง่ายนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็มาพักไว้ที่กระดาษซับน้ำมันนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วมาชิมดูค่ะ มะเขือเขานี่มีความหวานแล้วก็อร่อยนุ่มมากๆเลยนะคะ สีก็สวยด้วยค่ะ ที่สำคัญคืออมน้ำมันน้อยมากเลยนะคะ ก็เมนูอร่อยๆประจำบ้านทานคู่กับน้ำพริกกะปิค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ